อุลตร้าแมนไกอา
ギリギリまで頑張って、ギリギリまで踏ん張って、ピンチのピンチのピンチの連続、そんな時ウルトラマンが欲しい。自分のパワーを信じて飛び込めばきっとつかめるさ、勇気の光。うぬぼれるなよ、邪悪な願い、最後の力が枯れるまでここから一歩も下がらない。ギリギリまで頑張って、ギリギリまで踏ん張って、どうにもこうにもどうにもならない、そんな時ウルトラマンが欲しい。踏ん張って、どうにもこうにもどうにもならない、そんな時ウルトラマンが欲しい。ウルトラマンガイア。
ตอนที่ ยี่สิบเก้า อุคุบาลเมืองอันไกลโพ้น
รุกคู ฉันน่ะไม่รู้ว่าทางไหนเป็นทางกลับบ้าน อุคุบาล
ผู้ชายที่ชื่อนางาตะคนนั้น จมอยู่ในความฝันอันเลื่อนลอยมาตลอด ตั้งแต่เกิดขึ้นมาบนโลกนี้ หรือว่า สิ่งที่นางาตะพูดนั้น มันเป็นเรื่องจริงทั้งหมดกันแน่ เมื่อสามวันก่อนเฮ้ย
เฮ้ยนานๆยศจังจะลงมาหาบนพื้นนี่สักทีแค่นี้ไม่เท่าไหร่แล้วน่า
นายเมาแล้วนี่หว่า เฮ้ย เฮ้ย ก็บอกอย่าพูดแบบนี้ไงเล่า
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บไอ้บ้าเอ้ยไอ้หัวแดงนี่หาเรื่องกันเรื่องไงฮะ
ว่าเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยพอได้ละ เฮ้ยนั่นมันตู้ไปรษณีย์มันโถ่
เออ รู้นะรู้นะ
เอ้ย
ไอ้น้องสาวฟังนะเพื่อนฉันที่ชื่อยศจังคนนี้นะเป็นหัวหน้าทีมเฮอร์คิวลิสเลยนะ
เอ้ย เอ้ย อ่าเจ้านี่มันเมานะครับ
อ่าไปไปไปอย่าไปยุ่งกับมันมาเอ้
เจ้านี่มาได้ขับรถถังด้วยนะ
เฮ้ย
ยเปรี้ยว
รถถัง
ไปนะ
เปรี้ยวเดี๋ยวมัน
รู้จักหรือเปล่า
เหนียวซะดี
ไปได้
ฮะ
นะเนี่ยเออ
แล้ว อ่า เฮ้ย นี่แกไปออดิชั่นแล้วตกรอบมาอีกใช่หรือเปล่าหน้าตาแกถึงได้เครียดแบบนี้
นี่ฟังนะ ฉันคนนี้คือดาราชื่อก้องในอนาคตไม่ต้องให้แกมาห่วงแล้วไอ้บ้าเอ้ย
ถ้างั้นก็ คงไปเจอเรื่องอย่างอื่นมาสินะ
ก็ใช่
เล่ามาดิ เล่ามาจะช่วยฟังเองเล่ามาให้หมดสิ
เล่าให้ฟังก็ได้นะ จริงๆแล้วเนอะ วันนี้ทั้งวันฉันนั่งรถ
อืม
ไปกับมนุษย์ต่างดาวมา
อืม กับมนุษย์ต่างดาว
วันนี้เป็นวันที่ฉันเริ่มทำงานพิเศษ เป็นวันแรก อรุณสวัสดิ์ครับ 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 เอออรุณสวัสดิ์ครับผมจะมาทำงานที่นี่แต่แต่วันนี้ชื่อโชจิครับ
โอ้พนักงานใหม่เหรอหมายร่าเริงดีนะเราเออเออเอออ่ะเอ๊ะเอาไงดีอ่ะ
ขอบพระคุณครับ ครับ
ถ้าอย่างนั้นเธอไปเรียนรู้งานกับนางาตะก็แล้วกันนะ เออเนี่ย คือนางาตะนะเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญทำงานที่นี่มา ยี่สิบห้า ปีแล้วไม่ต้องกังวลนะ
ครับครับ
เออคุณโรโคจิเอาชุดทำงานไหม
นี่ค่ะ
เออ อ่าเอาไปเปลี่ยนชุดนี้นะอ่า
ครับ
ฉันไม่รู้ด้วยนะ
อะไรอะไรอะไร
ขอบคุณนางาตะใช่ไหมครับ
เดี๋ยวอ๋อตั้งใจทำงานนะเดี๋ยวเดี๋ยว
อรุณสวัสดิ์ครับ เอออรุณสวัสดิ์ครับผมมาทำงานตั้งแต่วันนี้ชื่อโชจิฝากตัวด้วยนะครับ เออใช่คุณนากาตะหรือเปล่าครับ
เปล่าฉันชื่อชิมิสึ
ฉันชื่อเซกิ
แล้วคุณนากาตะล่ะครับ
นางาตะเหรอ
ครับ
เรามีคนชื่อนี้ด้วยเหรอเนี่ยฮะ
นากาตะเหรอ
อ๋อไม่มีเหรอครับที่เป็น ผู้เชี่ยวชาญทำงานมา ยี่สิบห้าปีนะครับ
อ๋ออุคุบาลไงอุคุบาล
อ๋ออุคุบานี่เอง อุคุบาลนางาตะ
อืม
อ่า
อุคุบาลนากาตะ เป็นคนต่างชาติเหรอครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนต่างประเทศหรอกนะ เป็นมนุษย์ ต่างดาวต่างหากเล่า
ล้อเล่นหรือเปล่าครับ
ก็ดูดิเขาอยู่ได้ไง เขาน่ะ ชอบบอกว่าตัวเองมาจากเมืองชื่ออุคุบาลที่อยู่ที่ไหนสักแห่งในอวกาศประจำ
อืม
ถ้าทางใจดีนะ
นี่เตรียมใจไว้ได้เลย วันนี้นายได้ฟังเรื่องอุคุบาลทั้งวันแน่ๆเลยละ เมืองที่ชื่ออุคุบาลน่ะนะมีสายลมพัดผ่านตลอดเวลา และบนท้องฟ้าก็มีหอคอยน้อยใหญ่ลอยอยู่เต็มไปหมด แล้วก็บนยอดของทุกๆหอคอยที่ลอยอยู่นั้นมีกังหันลมสีเหลืองหมุนอยู่ตลอดเวลาเลยด้วยละ
<laughs>
เมืองอุคุบาลน่ะนะ ไม่มีบันไดแม้แต่ขั้นเดียว
แบบนั้นก็ดีสิครับ
แต่ว่ามันมีหอคอยลอยอยู่บนฟ้าเต็มไปหมดเลยใช่ไหมล่ะเพราะอย่างนั้นเวลาเราจะขึ้นไปบนหอคอยจึงต้องเอาบันไดลิงยาวๆไปพาดถึงจะปีนขึ้นไปได้
อ๋อ เอ้ยนี่ลุงทำงานมาจนป่านนี้ได้ยังไงเนี่ยผมทำแค่แป๊บเดียวทั้งขาและหลังก็ปวดไปหมดแล้วอ่ะ
<laughs>
เอ้ย ลุงไม่อยากเลิกบ้างเหรอ
ก็นะแต่ว่า เวลาเราเอาแอปเปิลกับส้มจากบ้านเกิดไปส่งผู้รับก็มักทำหน้าดีใจ ลุงก็เลยมีแรงที่จะทำต่อไปไงล่ะ
เหรอ
แล้วก็ ยังมีอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เลิกทำงานนี้ไม่ได้
ฮะค่าอะไรเหรอครับ ฮะ
ถ้ายังได้ขับรถไปเมืองโน้นเมืองนี้อยู่แบบนี้สักวันหนึ่งฉันอาจจะได้พบทางกลับไปเมืองอุคุบาลก็ได้
อืม อ๋อ
ถูกไหมล่ะ ที่ฉันมาอยู่บนโลกนี้ได้เนี่ย ก็แปลว่าบนโลกนี้ก็ต้องมีที่ไหนสักแห่งหนึ่งที่เชื่อมต่อกับอุคุบาลอยู่ อ่ะไปกันเถอะ เมืองที่ชื่ออุคุบาลน่ะมีสายลมพัดผ่านตลอดเวลา
ครับครับ
ลากุดาขนส่งครับ แล้วก็อย่างที่บอกเมืองอุคุบาลน่ะนานๆทีก็หายเข้าไปอยู่หลังก้อนเมฆเหมือนกันนะ ยังมีอีกนะเมืองอุคุบาลน่ะก็มี วงดนตรีเหมือนกัน มีทั้งกลองมีทั้งขลุ่ย แต่ว่า เมืองอุคุบาลน่ะนะ
ลุงครับขอเติมชาหน่อยฮะ
ครับ แล้วที่เมืองอุคุบาลน่ะอ่ะ อ่ะขอบคุณ พอลมตะวันตกพัดมาเมื่อไหร่ คณะละครสัตว์ก็จะมา
อืม
แล้วการแสดงของคณะนี้ก็สุดยอดไปเลยนะ
เอ้ย ห้าโมงเย็นแล้วเหรอ
ที่อุคุบาลไม่มีไอ้พวกนาฬิกานี่หรอก พอถึงเวลาเย็น เสียงไซเรนยักษ์ก็จะดังขึ้น จากนั้นผู้ใหญ่ก็จะหยุดทำงาน เด็กๆก็จะหยุดเล่น แล้วทุกๆคนก็จะกลับไปที่บ้านกันอาคุบาลน่ะจะต้องอยู่ที่ไหนสักแห่ง เพราะที่นั่นก็คือบ้านเกิดของฉัน
เออเออมันมีอยู่แล้วล่ะอุคุบาลเนี่ย มันอยู่ในหัวของลุงไง
เอ๋
คุณลุงคุณลุง
เออ
เฮ้ย
เออ เออ
แล้วฉัน พูดออกไปโดยไม่คิดแท้ๆเลย
อืม
นี่ลุง พอได้แล้วอุคุบาลมันก็แค่เรื่องเพ้อเจ้อเท่านั้นแหละเกิดเป็นคนน่ะมันต้องหันหน้าสู้ความจริงสิจะทำตัวแบบนี้เพื่อหนีความจริงไปถึงไหนกัน
เอาเฮ้ย ไหวหรือเปล่า
ใช่แล้ว ยศจังอยู่หน่วยซิกนี่
เออ
ช่วยหาหลักฐานมาให้ลุงเขาที
หลักฐานอะไร
ก็หลักฐานว่าลุงเขาเป็นมนุษย์โลกยังไงล่ะ
เอ๊ะ
ถ้าหากเขาเข้าใจแล้วว่าตัวเขาเองเป็นมนุษย์โลกแล้วก็ เออใช่แล้ว ลุงเขาก็คงจะลืมเรื่องอุคุบาลอะไรนั่นได้สักทีนะ จากนั้น
เฮ้ย เฮ้ย อืม อืม อุคุบาลงั้นเหรอ
มันมีอยู่แล้วอุคุบาลน่ะ ก็อยู่ในหัวของลุงไง
อืม หรือว่าที่จริงแล้ว อุคุบาลมันไม่มีอยู่จริง
ขอบคุณมากเหนื่อยหน่อยนะครับ
ตามหามาเกือบจะยี่สิบห้าปีแล้ว ตามหามาตลอด ที่ตามหาเท่าไหร่ก็ไม่พบนั้นก็เพราะ เมืองที่ว่านั้น เป็นเมืองที่มีอยู่เฉพาะในหัวของเราคนเดียวนี่เอง ครับฮัลโหล อุคุบาล เสียงลมจากอุคุบาล
หลักฐานที่แสดงว่าเป็นมนุษย์โลกอย่างนั้นเหรอครับ สิ่งที่แสดงว่าเป็นมนุษย์โลกก็คือ
เออตรงนั้นน่ะอย่าเพิ่งพักนี่เออโอ้ย เออ เออ
รากฐานของทุกสิ่งก็คือพลัง
ว่าไงคุณวาบระ คิดอะไรออกบ้างมะ
ผมอะเหรอ เออผมว่า ผมเป็นมนุษย์โลกตั้งแต่จำความได้แล้วนะครับหัวหน้า
เออ
เฮ้ยแล้วนายว่าไง
ฮะ อ๋อ ก็ไม่เคยมีใครมาชี้ผมแล้วบอกว่าแกเป็นมนุษย์โลกหรอกครับ เอาไม่สิแถมบางครั้งยังโดนเขา บอกว่าทำตัวไม่ค่อยเหมือนคน ด้วยซ้ำไป นี่ฟิตจัดเลย
ที่ต้องถามแบบนี้เพราะเพื่อนเก่าฉันขอร้องมาน่ะ
เออเออ
อยากจะช่วยมันให้ได้จริงๆ
เออ ทำอะไรอยู่อะฮะ
กำลังหาบ้านเกิดของคุณนางาตะอยู่นะครับ ถ้าเขานึกออกว่าจริงๆแล้วตัวเองเกิดที่ไหนคุณนางาตะก็อาจจะคิดว่าจริงๆแล้วตัวเองเป็นมนุษย์โลกขึ้นมาก็ได้
โอ้
อ๋ออย่างนี้นี่เองเหรอ
อ๋ออย่างนี้นี่เองอ่ะเออ
อ๋อเจอแล้วอ่ะ
จังหวัดโตเกียวเมืองมุซาชิโนะ
เออเออ บ้านหลังนี้ถึงแม้จะเป็นบ้านร้างแต่บ้านก็ยังอยู่นะครับ
จริงเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ทางนี้เองก็มีงานต้องทำเหมือนกันนะ ว่าอยากจะให้เข้าใจเอาไว้ด้วย
เออขอโทษนะครับ
จะ โอ้มีอะไรเหรอก็พนักงานใหม่
วันนี้คุณนางาตะ
นางอาตาเหรอวันนี้หยุด แม่ แถมไม่แจ้งล่วงหน้าซะด้วยเขาเพิ่งเคยเป็นแบบนี้ครั้งแรกโทรไปก็ไม่รับสายต่างหาก
เห็นไหมเล่าก็เคยบอกแล้ว
อ่าน่ะน่ะสอด
เป็นมนุษย์โลกจริงๆด้วยสินะ ครับโยชิดาพูด
คุณโยชิดะ คลื่นแม่เหล็กรอบๆจุด สอง สอง หก เอ็น วัน เกิดการบิดเบี้ยวขึ้นเล็กน้อยครับ
เพราะอะไร
อาจจะบังเอิญก็ได้ แต่ตำแหน่งใจกลางของมันมาจากห้องที่คุณนางาตะอาศัยอยู่ตอนนี้ครับ
เข้าใจแล้วจะเรียกไปที่นั่นเดี๋ยวนี้ เอ๊ะโจจิ
ยศจัง
นี่นายมาทำอะไรแถวนี้
ฮะดูนากาตะเขาอยู่ๆก็ลาหยุดเนอะ ฉันเลยเป็นห่วงเขา
นายไม่ต้องตามมาก็ได้
แบบนี้ได้ยังไงเล่า
คุณนางาตะ คุณนางาตะ ไม่ได้ล็อกด้วย คุณนางาตะอ่ะอ่ะ
คุณลุง คุณลุงลืมตาสิคุณลุง คุณลุง
ฮะ ไม่เป็นไรแค่หลับอยู่
หลับอยู่เหรอ
เออโชจิเอาผ้าห่มนั่นมาหน่อย
อ๋อได้ เดี๋ยว
อืม
อืม เออ ในฝันฉันเห็น รุคูออกมารับฉันแล้ว
รู้ครู
ฉันต้องกลับไปอุคุบาลแล้วล่ะ
คุณลุงตั้งสติหน่อยนั่นมันแค่ฝันไปนะ
มีอยู่จริงนะเมืองนั่นนะ <laughs> ฟังสิ ได้ยินเสียงลมพัดจากอุคุบาลด้วย
ทำไมถึงดื้อแบบนี้นะฟังนะลุง รู้ครูอะไรนั่นมันไม่มีหรอก เมื่อที่ชื่ออุคุบาลอะไรนั่นไปหาที่ไหนก็ไม่เจอแล้วครับ
โชจิ
ฮะ ล้อเล่นใช่ไหมเนี่ย
รุคู รุคู
โยชิดาพูด ที่จุด สอง สอง หก เอ็น วัน มีสัตว์ประหลาดปรากฏตัว
คุณลุง คุณลุง
รุคู
อุ้ยเร็ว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 
รุคู รุคู
ถ้าสัตว์ประหลาดนั่น มาจากอุคุบาลจริงแล้วก็ ผู้ชายที่ชื่อนางาตะคนนั้นก็
คุณลุง คุณลุงนางาตะ
ลุกโค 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 ที่อุคุบาลน่ะพอถึงเวลาเย็นเสียงไซเรนยักษ์ก็จะดังขึ้นจากนั้น ทุกคนก็จะกลับไปที่บ้านกัน
หรือว่า
อุคุบาล อุคุบาล
คุณลุง นี่ลุงมาอยู่ที่ไหนนะ
หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้น นางาตะก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย
คุณโยชิดะ
นางาตะนั้น อาจเป็นแค่คนที่นิสัยประหลาดประหลาด ที่ตอนเขาสมัยยังเป็นเด็ก เอาแต่ดูรูปเมืองที่อยู่บนปฏิทินก็ได้ แต่ว่า ถ้าหาก อุคุบาลนั้นมีอยู่ที่ไหนสักแห่งจริง นางาตะตอนนี้ ก็อาจจะกลับไปสู่ที่นั่นแล้วก็ได้ สำหรับเขาคนนั้น อุคุบาลอาจสำคัญกับเขามากก็ได้
เอ๊ะ อุคุบาลเหรอ
เป็นเมืองที่อยู่ไกลแสนไกล
สัตว์ประหลาดจากดวงจันทร์มาที่โลกเพื่อวางไข่ แต่ในตึกนั้นมีพี่ของอสุโกะอยู่ อุลตร้าแมนไกอาตอนต่อไปรังไหมปีศาจต้องเลือกว่าจะฆ่าสัตว์ประหลาดหรือจะช่วยชีวิตคนแล้ว